เอาละครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม Hataru กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาสอนทำฝากระโปรงสุดเท่นะครับ อย่างแรกเลยก็คือผมจะทำคาร์บอนที่ฝากระโปรงก่อน ก็ให้เพื่อนๆนั้นทำฝากระโปรง แต่สำหรับใครที่ทำฝากระโปรงไม่เป็นแล้วก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลย เห็นไหมกดขอบนเลย นั่นแหละ เอาเป็นว่าผมจะตัดไปตอนที่เราทำคาร์บอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลามาก เพราะว่าคลิปนี้ผมจะทำคลิปสั้นๆ ไปกันเลย อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆใช้สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์เงาตัวนี้ ก็ให้เพื่อนๆนั้นลากไปตรงกลาง ย้ำว่าสายตาต้องดีด้วยนะ ของผมมันเละเทะมาก สายตาผมมันเหล <laughs> หลังจากที่เราได้ตรงกลางแล้ว ก็ให้เราทำด้านข้างแบบนี้ เมื่อเราได้ตำแหน่งตามที่สมควรแล้วเราก็มาใส่ตรงกลางแบบนี้เลยครับ ก็ให้เพื่อนๆนั้นลากตำแหน่งดีๆด้วยนะ กดซ้อนทับมันด้วย เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะต้องมีเงาสีขาวด้วยเพื่อเพิ่มความเนียน เราก็ต้องซ้อนทับลงไปด้านล่างแบบนี้ตามในคลิปเลยนะครับ พอเราทำฝากระโปรงสีดำเสร็จแล้วก็มาทำสีขาวด้วยนะ เนี่ย กดซ้อนทับให้มันอยู่ด้านล่างของสีดำด้วย จากนั้นก็ขยับเข้ามาเพื่อให้มันดูแบบสมจริงไง จากนั้นก็ปรับความจางของสีขาวด้วยนะ เพราะว่าถ้าเข้มเกินไปมันก็จะแบบปลอมอ่ะ ก็ให้เพื่อนๆทำตามคลิปนี้เลยนะครับ พอผมทำเสร็จแล้วผมก็จะทำอีกชั้นหนึ่งนะครับ คือที่จริงอ่ะเสร็จไปแล้วแหละ แต่ผมจะทำแบบว่าตามใจผมไง ผมอยากเพิ่มความหล่อเท่ในฉบับของผมไง แต่สำหรับเพื่อนๆอยากทำแบบไหนก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ โอเค เอาเป็นว่าผมจะตัดไปตอนที่เราทำเสร็จเลยแล้วกันเนาะ อันนี้คือผมเห็นมันว่างครับ ผมก็เลยคิดอะไรไม่ออก ผมก็เลยต้องวาดแบบนี้ เห็นไหม ทุกคนสามารถเอาไปใช้ปรับแต่งได้เลย มันไม่ได้ยากเลย แต่มันใช้เวลา แล้วก็ต้องใช้สายตาด้วย ใครสายตาไม่ดีก็ระมัดระวังด้วยนะ มันใช้สายตาเยอะจริงๆนะ เตือนแล้วนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคลิปที่ผมทำเหนื่อยที่สุดแล้ว สายตาของผมมันจ้องจะเล่นคุณอยู่แล้ว
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เฮ้ย ไม่ใช่ ตาของผมมันแดงก่ำนะครับตอนนี้ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ เจอกันครับ